สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ส่งมอบรถสองคันนี้ไปอยู่หนองบัวลำพูนะคะ สองคันนี้ค่ะชมหน้าเจ้าของค่ะมารับแล้ว วันนี้พร้อมเดินทางไปหนองบัวลำพูนะคะสองคันนี้ แต่งแบบ <laughs> แต่งสไตล์รถห้างนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แต่งเลสนะคะ สไตล์ขนส่งเลยค่ะ ถ้าแต่งแบบนี้ไม่ต้องแกะอะไรออกนะคะ
ทั่วโลกเลยจ้าทางโลก ทั่วโลกเลย ว่าได้ออกออก
เดี๋ยวพาดูข้างในคันนี้กัน
สติกเกอร์สวยสติกเกอร์สวยมาก
อันนี้ลงเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายใน ลูกค้ามารับแล้ว คันนี้มีเบาะกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่เก๊ะ จะเป็นเบาะ สามแถวคันนี้ ลงเล็กเรียบร้อย ภายในสวยงามมากนะคะ ทำความสะอาดแล้วคันนี้ เจอกันได้ที่หนองบัวลำพูนะคะ คัน แฝดแฝดแฝดขาวคันนี้ ใส่เป็นท่อ เอสเลดนะคะ ปลายไทเท กระบะคันนี้จะยาวอยู่สามเมตรแปดสิบนะคะ คู่นี้จะเป็นสามเมตรแปดสิบทั้งสองคัน ทำเป็นหูช้างคู่นะคะ ตัวดันท้าย สเปคนี้คือลูกค้าสั่งเอานะคะ เป็นสีขาวล้วน ลูกค้าใกล้ได้เลิกแล้วนะคะ ติดเครื่องแล้ว เจอกันได้ที่หนองบัวลำพูนะคะ สองคันนี้ ตัวหนึ่งเป็นคัสซีไทย ตัวหนึ่งเป็นคัสซีนอกนะคะ ราคาไม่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 สูงเท่าไหร่นะคะ อยู่ เจ็ดแสนกว่า กับแปดแสนกว่า ตัวหนึ่งเป็นคัสซีไทยเครื่อง เจ โอ ห้า ดี แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี คัสซีนอก เจ็ดแสนกว่ากับแปดแสนกว่านะคะ คู่นี้เครื่องคนละตัว แต่แต่งเหมือนกัน ใครมองหารุ่นไหนลองโทรสอบถามได้นะคะ ทางอู่มีเหลืออีกหลายคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะรุ่น อาจะเป็นยี่ห้ออีซู เป็นฮิโน่ แล้วก็จะเป็นมิซูฟูโซ เราก็มีนะคะ ลองโทรสอบถามมาได้ สองคันนี้ราคาเบาๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ออกเดินทางแล้วนะคะ เจอกันที่หนองบัวลำพูนะคะ สองคันนี้ คลิปนี้ลากันไปแค่นี้นะคะ ส่งมอบเรียบร้อยดี เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีนะคะ